จากคำถามของเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มีการถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับในเรื่องของฝาขวดเบียร์หรือฝาขวดน้ำอัดลมนะครับว่าสามารถขายได้หรือไม่นะครับแล้วเพราะอะไรจึงขายไม่ได้นะครับผม สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของฝาจีบกันครับสำหรับฝาจีบแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝาจีบนะครับจากขวดเบียร์นะครับผมหรือจะเป็นขวดน้ำอัดลมต่างๆนะครับผมแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็นฝาโลหะที่เป็นฝาเหล็กนะครับถ้าโดยเนื้อของเขาเนี่ยสามารถขายได้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่ร้านของเก่าไม่ได้รับความนิยมในการซื้อนะครับเพราะว่าโรงงานปลายทางนะครับผมเขาจะมีข้อกำหนดว่าถ้าเป็นฝาเหล็กแบบนี้นะครับผมมันจะมีแผ่นฝาด้านในนะครับที่เขาอยากจะให้เราทำการลอกออกนะครับซึ่งต้องบอกตามตรงว่าเจ้าแผ่นฝารองด้านในนะครับผมที่เป็นพลาสติกสีขาวตัวนี้มันลอกออกยากมากๆนะครับผมนี่ก็เลยเป็นเหตุนะครับที่ทำให้โรงงานนะครับไม่รับซื้อฝาจีบแบบนี้จากร้านของเก่านะครับผมทำให้ร้านของเก่าเองเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำการรับซื้อฝาจีบแบบนี้นะครับจากลูกค้าทั่วไปนะครับและสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับและพิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add Line ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าก็แค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลดีๆสักร้านในจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ